สบายเลยเนาะ ให้มีตู้อยู่ไล่อยู่บ่
โดย ได้
<laughs> คือเราสิบ่เจลานนะบัดนี้เนาะอยู่ประดินมีหลังคาพร้อม บ่ได้ถึกบันไดได้ฝนได้นี่ เพลงเติบได้นี่
เก้าแสนเป็นว่า
ฮะ
เก้าแสน
เห็นบ่ป้อ เก้าแสนพันหนึ่งกะ หกแสนหกแสนสี่ตอนนี้เนาะ กะประมาณ พันปลาย อันนี้เป็นบ่ ชื่ออะไรเจ้านะ
นางดวงใจ
ฮะ
นางดวงใจ
นางดวงใจ วะ
โดย
เอื้อจะได้ชื่ออย่าง
นางไว
ฮะ
นางไว
ชื่อกับคน โอ้ยมีอย่างน้อนี่ เฮ้ย ดูมีน่ากินยังอะไรพน อันนี้ช่วยทั่วใช่ไหมตามนี่เนาะ อ๋อ คุณ ตำทั่วบ่เฮ้ย
โดย แต่ตอนเที่ยง
อ๋อสบายดี
โดยสบายดี
อีหยังกระตุกนะ
ปิ้งปลาปิ้งเที่ยงตอนเที่ยง
อ๋อป่ามาที่ชื่อเฮ้ยนี่
ทางแม่บุญเพิ่นซื้อมา
เพิ่นชื่อมา
โดย
ในเฮือนเจ้าก็บ่ได้มีตู้เย็นบ่
บ่มี
บ่มีเอ้าเวลาได้ของสดเอาไปฝากไว้นำเพิ่นบ่
ก็มีแต่ส่วนละสิเฮ็ดแห้ง ตากแห้งไว้
อ๋อสิได้กินแต่แห้งตลอดเลย
โดย
อืม มะเขือ
โดย
อ๋อเอาลงคุมนะบ่นี่
ยัง
เขือคักได้มะเขือนี่เนาะ อ๋อ ปลูกอย่างไรได้สักก็มีในคุมคิมเพิ่มอีกนะน้อง
กูหมกแตง
ฮะ
กูหมกแตง
คุมหมกแตง
โดย
พาไปเบิ่งดูหั่น เอาลงมื้อไหร่หมกแตงนะ
ว่านนี่
เอาลงเมื่อวานนี่
โดย
โอ้ จะคุมนี่ฝน
เศร้า
เศร้าคุม
โดย
โอ้คุณน้อยแท้เคยเศร้าคุม
กะเฮ็ดที่บ่ได้เฮ็ดห่าง
เออป้าป้ามายืนอยู่ห่มพี่ เห็ดทีบ่ได้เห็ดห้าง
โดย
มึงแตงแบบไรดอกมึงแตงขาวบ่
มักแตงเขียว
แตงเขียวหมักยาวหั่นบ่
โดย
เออซื้อเองหรือเพิ่นซื้อมาให้
ทางทางเบา เบาลาวเพิ่นซื้อมา
เบาลาว
โดย
อืม ซื้อมาให้
โดย
โอ้ดีแล้วน้องเอ้ยเพิ่นซื้อมาให้เฮากับปลูกพังไปเนาะเฮ็ดข้างเฮ็ดหยังมันใหญ่มานี่ ได้เอาไปขายอยู่ปากทางหรือว่าทีมทีมงานมาใช้ถุงเลย
โดย
ยาย ซื้อบ่ซื้อต้องซื้อให้ซื้อซอย โอ้โหมีบ่นั่นติไปไปมาเป็นหมากเดี๋ยวทีมงานมาดิ่นเดี๋ยวปิดกินเบิดซะบ่ได้ขายซะ อืมอืมเนาะ โดย ปลูกหมักแตงแล้วก็หมักถั่วมีแล้วบ่
ถั่วมีแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ปลูก
ยังบ่ทันปลูกปลูกต่อมาได้เนาะ
โดย โดย
ต้องปลูกยังมาทางพี่ปลูกห่มมันต้นงิ้วนี่ก็บ่นั่นปานใดปลูกต้นงิ้วนี่
โดย
มันก็สิเฮ็ดให้ มันบ่งาม เคาะได้บ่ทานนะ
ยัง
เอาคือบ่มีไฟซะเนาะ
มันหมดแล้ว
<laughs> มันหมดเลย
โดย
แล้วจะเฮ็ดจังไดวะนี่จะคุ้มใส่อีกบ่นี่หรือว่า
บ่มีแต่สิขวัญให้มันเย็นให้มันหมดแล้วก็ให้มันเย็นแล้วก็สิขวัญเอาทา
โอ้บ่ง่ายว่ามอดไฟไว้ให้มันเย็นน่ะจังควัดเอา
โดย
คิดว่ามันมอดได้จังคุมเอิ้นชุมไฟเขาเองนะ
บ่เพราะมันไหม้ไหม้เบิดก็มันบ่ทันได้ไหม้เบิดดอกไหม้มันบ่เบิดดอก
อืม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 เนาะ โอ้ย ตอนนี้คือพอสร้างเพิ่นกำลังสิเทคานเฮือนเจ้าบ่บัดนี้
โดย
ก็แอว
แม่น
อืมอืมอืม จับเสือกจับหยังเบิดได้เนาะทางนั้นเนาะ งบทั้งในทั้งสบุญบ่
แม่น
ไผทักพอสร้างเพิ่นเฮ็ด ควบกันเลยเนาะก็เพื่อน้องแตวมาเพื่อน้องน้ำฝน
โดย
ดำเนินการมาพี่เลย ถ้าว่าไม่ไม่ของเจ้าบ่พอกะเทคานอันน้องแตวแล้วก็ให้พอสร้างยืมมาโลดน้องเอ้ย ส่วนตัวที่ว่าของเอ้ยซื้อมานะ
โดย
เพราะว่าไม้นี่มันบ่พออยู่แล้ว เนาะ บางทีเกิดน้องแตวบ่พอก็อาจจะได้ยืมน้ำเจ้าไปพอเฮือนใกล้เฮือนเคียงกันก็ยืมบอกบอกเพิ่น
โดย
อืม ยืมกัน เพื่อน้องแตวนี่ก็ยังเหลือแต่ขั้นกลางแล้วก็สิชอกหาดินอีกเนาะ อ๋อ เฮ็ดดินนี่ยากเนาะไทยบ้านนี่ โอ้หมุนยังหมุนยังหมุนยัง หมุนดินบ่ต่อต้องน้ำฝนนี่ห่วยเนาะก้นเบงเนาะได้นี่หมุนดินเช้า <laughs> คุณกินข้าวเขาบ่ขึ้นจักเถื่อเฮ้ยแต่ว่าหน้านี่เริ่มเบ่งแล้วหน้านี่
มันก็ส่ำนี้ขนาดอยู่ร้านอาหารได้กินแบบอาหารบ่ได้ค่อยกินแบบ อันนั้นกินข้าวเจ้ากินข้าวหยังคุมื้อก็ส่ำนี้
เออเคยอยู่ร้านอาหาร
โดย
ให้งานอยู่ไสร้านอาหาร
อยู่ ลาดกระบังแถวลาดพร้าวแล้วก็ลาดกระบัง
โอ
เคยไป้
เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
โดย
ร้านอาหาร เป็นเด็กเสิร์ฟบ่หรือว่าเป็นแม่ครัว
แม่ เป็นเด็กเสิร์ฟ
อืมเคยแบบเคยอยู่ ไอ้ หยังซอยหานะ ปักซีปักซี แจ้งพัฒนาอะหยัง เริ่มได้ประมาณแถวลักซีแหละงานร้านอาหารแล้วก็มาอยู่แถวสมุทรสาครเนาะ แถวสมุทรสาครงานร้านอาหารอาหารทะเลอาหารครัวลุงยาเป็นเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟได้ทิปดีวะจะ
โดยก็ได้ดีอยู่
อืมบาทหนึ่งได้เท่าไหร่
วันหนึ่งบางทีก็ได้เป็นพันบางทีก็ห้าหกร้อย
ป้าโต
เพราะว่าลูกค้าเพิ่นเข้าหลาย ช่วงเพิ่นสิเข้ามาช่วงประมาณ อันบ่ายโมงหรือสองโมงนี่ฮอดพอดี ประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงกลางคืน
อืมเข้างานจักโมงตอนเช้า
เก้าโมง
เก้าโมงตอนเช้า
โดย
เลิก แล้วแต่ลูกค้า
แล้ว แล้วแต่ลูกค้า
อ๋อแบบเดียวกัน
โดย
แบบเดียวกับเอื้อยเฮ็ดอยู่ในมหาไซนั่นแหละแถวสมุทรสาคร เขาเข้างานนี่ตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมงเข้างานไม่เกินแปดโมงเลิกก็ได้แต่ลูกค้า
โดย
ค้าเพิ่นพาเลิกลูกค้าแบบว่าเพิ่นมีดื่มมีหยังเขาก็ได้อยู่เลิกน้ำเพิ่น
แม่น
อืม ตอนนี้สร้างเพิ่นเริ่มมานี่แหละเนาะ ดีใจน้ำแหละบัดนี้ เริ่มสิมาเทคาน เพื่อนน้องน้ำฝนแล้วบัดนี้ หลังจากหั่นก็ขึ้นโค้งนี่ก็มีแล้วบ่น้องขึ้นโค้งมีไม้มีหยังเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้มี
โดยเพิ่นทาง อันผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งทางลุงเฮิมเพิ่นมีวงกบ
อืม ทางอำเภอมีรับผิดชอบวงกบแล้ว
โดย
แต่ไม้ขึ้นโค้งนี่ยังบ่มีกับหลังคา
โดย
อืมอืมเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปฝนเอ้ย
โดย
เนาะเดือน ก็ไปเรื่อยอันนั้นคือ สายเห็ดหยังนั่นน่ะ คือเป็นน้ำ
คันน้ำที่ว่าไหลออกจากห้องน้ำแล้วมันค้างอยู่บ่อนเพิ่นเทปูน
โอ
แล้วมันสู้ง
มันมันสูงต้องเฮ็ดคลองลงไปทำใดลงพุ่นเลย
โดย
อืมอืมเนาะ เอ้ยก็ลืมนะว่าห้องน้ำจะมีฝนเลย มาแล้วแวะไปทางข้างทางตลอด
<laughs>
<laughs> ก่อนที่เข้ามาบ้านนี่แวะก่อนแวะก่อนบ่ลืม ว่ายังบ่คุ้นน่ะนะเคยแต่เข้าแล้วรอบนึงมื้อน่ะ
โดย
แต่ว่าไอ้คิดว่าเจ้ายังบ่มีห้องน้ำคิดบ่พอให้ทางสร้างเพิ่นมาขุดคานน่ะบ่ มาแล้วบ่
คือว่าสิยัง
อ๋อฉันเฮ็ดช่วงค่ำๆเนาะ
โดย
อืมอืมอืม ไปะเลาะเบิ่งเฮือนเจ้าสักหน่อยหนึง พอเป็นอาหารหัวอาหารตา โอ้สักหน่อยก็จะได้กิน เอ้าขุดขุมเฮิงมาได้เฮ้ยนี่
ว่านี่
เจ้าเองว่าขุดนี่นะ
อืมสงสัย
อันนี้คือไม้แทกบ่นี่นะ
แม่น
ใช้แทกมึงดูค่ะ อันนั้นคือ สองเมตรบ่น้องนะ โอ้เกือบไม่แทกไว้เลย
โดย
เขาจะจะคุมแหละ
ก็ทุกคนมานี่หอดคุณบน รักของเชอแตว
อืม แต่ว่าเขาว่างเลยยังเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
คักคักคัก โอ้ ขี้งัว เฮียงพริกเนาะใส่ ปะเอาพริกก็ได้เฮา ให้ทางน้องน้องสายเฮ็ดเรียกต่อ ป้าห่อข้าวต้มได้เนาะ ในถั่ว ห่อข้าวต้มแซ่บได้นี่ อ่ะเนาะ เลาะเบิ่งเฮือนน้องน้ำฝนก่อนบาดนี้ อืม โอ้เพิ่นสิเริ่มมันน่ะก็มา ขุดคลองไว้ได้เนาะ
โดย
โอ้ ตอนนี้ ทางเพื่อนน้องน้ำฝนทางก่อสร้างเพิ่น ขุดร่องไว้เลยจีเดี๋ยวก็มาดำเนินการต่อ ก็ขึ้นซ้ำกันนี่บ่ จะเอาซ้ำกันก็เพื่อนน้องแต๋วบ่
โดย
อืม อืมอืม เอาซ้ำกันเลย ยามนะบ่ใช่นะฝน
คน ยามแต่เฮิงน่ะ
พยายาม
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
บูเลย
โดย
เอา
พอตั้งมื้อนี้พอตอนเช้ามื้ออื่นก็บ่เห็นแล้ว
เออ ตื่นมาตอนเช้าเห็นเงินน้ำใส่เลย
โดย
กี่อยู่บ่สูงนึงเนาะ
โดย
ไปมาวันนี้จนต่ำบัดนี่ บ่ได้บ่ได้พูดเจ้าของกันนายยังบ่ได้ยามครับพระเจ้ารักยามก่อน
โดย โดย
อ่า โอ้ ใช่ใช่ใช่เท่าไหร่ก่อนนี่
อ่า หลายหลายพันอยู่
หลายพันอยู่เด็กน้อยแหละ อย่าเด็กน้อยดูว่าทางสร้างบนยามก็มีเนาะ
โดย
อืมเพื่อน้องน้ำฝนนี่สีจัก จักแม่ก็ผลลืมเลย
เจ็ดคูณเก้าเก้าคูณเจ็ด
เจ็ดคูณเก้าเก้าคูณเจ็ดแมนประมาณนี้เนาะ
โดย
เออเออสิประมาณนี้แหละ แต่ว่าสิข้างหน้านี่สิบเสมอกับน้องแตวเนาะ
โดย
แต่เรื่องข้างหลังนี่ซ้ำกันหน่อยนึง ข้างหลังนี่ก็น้ำฝนออกไปหลายกว่า แต่ว่าเอาข้างหน้าเพียงกันนี่คักและเป็นฟ้าแฝดได้ได้เฮือนนี่เป็นทรงโมเดิร์นเด้
โดย
อืม ไปสิพากันเอาฟังรักเองได้บ่หรือว่าจังใดเนาะ
ก็แม่น
เอออืมอืมน้ำฝนมายืนทางพี่เนาะสะท้อนแสงมาพี่น้องเอ้ยคนหนาบ่งามๆนึงเห็นหน้าจนมืด <laughs> อ่า เพราะว่า น้ำต้องเอาดินถมไว้ทางท้องใส่ เนาะ คักคักไว้พี่น้องเอ้ย ทางเฮือนน้องน้ำฝนรอรุ่นรอส้มน้ำกันอีกเทื่อนึงไว้พี่น้องเอ้ย ทางน้องเฮือมีวงกบแล้ววันนี้ยังขาดในระหว่างที่ที่ค่านี่ทางแม่บุญเพิ่นรับแล้วเนาะ ทางเสาก็แอลนี่รับแล้ว แต่วันนี้ ก็บัดขึ้นก็นี่แล้วแต่บัดนี้ก็ต้องส่วนโค้งหลังคาบัดนี้โค้งหลังคานี่พวกไม้ไม้แล้วก็สังกะสีดูซิ่งอะไร สิบ่ได้ใส่สังกะสีทั่วไปได้น้ำฝนเลยเดือนตั้งดูซิ่งอะ เนาะ เอาสังกะสีทั่วไปด้วยแล้วเอาแบบใด
แบบใดก็ได้
อะไรก็ได้
โดย
เอ ต้องได้กั้นห้องอีกเนาะ ไปกับน้องพลนี่บ่ได้เพื่อนครัวกับตัวบ่เพื่อนครัวต่างหากบ่
โดย
อืมเพื่อนครัวออกหันก็ได้เนาะข้างๆห้องน้ำมา อืม ถ้าสมมติว่าอนาคตเราวางแผนไปเมื่อหน้าเนาะ ก็ง่ายไปพี่น้องเลย ที่มันก็ คักคัก อ๋อ นี่ทางสร้างเพิ่นว่าขุดนี่เนาะ
แม่น
อืมแต่คือขุดน้อยแฮะเพิ่นมาหมายไว้ซิบ่
เพิ่นมาหมดมาไม้ไว้ซื้อ
อืม อืมอืม หมาย ไว้ขุดคลองขุดหยัง เนาะ อ๋อ มันก็นั่นปะมาเบิ่งทั้งเสาทั้ง เป่งไว้ยังหลายแท้จ้ะนี่
ตั้งไว้
เจ้าบ่เป่งนะ
โดย
อืม นำไหลเลย จักจักอันนารักกว่าฝน
สี่สิบ
โอ้ตัวสี่สิบลัก
โดย
ไปพี่ คุณบ่สินะคุณฮอดพุ่นบ่ อ้อมเพื่อนไปตู้คุณบ่ดูว่าค่าเฮือนจะไป
ออมแต่เฮือนไม่ตู้
โอ้อ้อมแต่พุ่นไปพุ่นแล้วก็ฮอดเฮือนน้องแตวพุ่น
โดย
หน้าทางหน้าประตูก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ
โดย
อืม แบบมีอย่างในสายอันเจ้าสิฟังเองอันมีปูนนะบ่
ยังบ่ทันหูทางบ่ใหญ่เพิ่นยังบ่ทันได้แจ้งมา มีแต่ว่าเห็นทางผู้ใหญ่บอกว่าให้ขุด
อืม
ว่าค่อยๆพังไปเรื่อยเพราะว่าบ่บ่มีงบเราก็พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป
ดีแล้วน้องเอ้ยดีดีดี เฮาบ่มีงบแล้วเฮามีของแหละขอแต่ว่าเฮามีปูนกับแห่ทรายนี่
โดย
เนาะเฮ็ดเองโลดน้องเอ้ย
โดย
ถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาตัวที่เฮาเฮ็ดบ่ได้จังซื้อเอาเนาะจังจ้างเอา
โดย
ตอนนี้คือเฮานี่กับผัวนี่เฮ็ดได้อยู่แล้วย่อได้อยู่บ่กับผัว
โดยได้อยู่
เคยเฮ็ดเวียกหนักอยู่บ่
ก็เคยอยู่
อ่า หุ่นมันก็หุ่นหน่อยๆเนาะหุ่นน้อยคิงวางได้ลูกสามเลย อ้าโธ่น้องน้ำฝน ฝน ดินผู้ ผู้นี้บ่ลูกเจ้าฝนผู้กกนี่
บ่ไปโรงเรียน
โอ้เอาบ่ได้แม่นบ่ผู้นั้นนะ บ่แม่นเนาะ
เพิ่นให้บ่แม่น
อืม ล่อไว้ซะนี่นะ
ของอืมผู้น้อยนะ
ของลูกเจ้า
โดย
โอ้แบบเดียวก็เป็นแม่อ้วนชื่อให้ได้เอามาออกมาเบิ่งดูฝน แม่อ้วนชื่อให้น้องพิงกันได้ น้องพิงก็มีขั้นหนึ่ง ทางแม่ตู้วอนชื่อให้ โอ้ อันนี้ก็ได้นะพี่ อืม สบายเลยเนาะ ให้แม่ตู้อยู่ไล่อยู่บ่
โดย ได้
<laughs> คือเราสิบ่เจลานนะบัดนี้เนาะอยู่ประดินมีหลังคาพร้อม บ่ได้ถึกบันไดได้ฝนได้นี่ เพลงเติบได้นี่
เก้าแสนเพิ่นว่า
ฮะ
เก้าแสน
เห็นบ่ป้อ เก้าแสนพันหนึ่งกะ หกแสนหกแสนสี่ตอนนี้เนาะ กะประมาณ พันปลาย พันห้าพันหก โอ้กลัวหันอีกเนาะเก้าแสนเป็นเงินกี่อันนี้ก็คือใส่ขวดน้ำใส่นม พร้อมใส่นมให้ลูกเต้านมให้ลูกเลย นมเจ้ากินนมกล่องปะนมนมพุน
กินนมตามะลิ
กาวาดี้เป็นอันขวดนะเป็นอันเป็นปองเงินใส่ข้าวจี้นะ
โดย
เออ ถ้ามีเงินน่ะกินนมพวกกางวแดงใครอยู่เนาะ นมมันนั่นนะ ขุนคานมาเลยต่อยต่อยต่อยมาผู้ แต่ผ่าคือดำฝน มันหนานะคือพอ หายอยู่บ่กลางคืน
บ่ได้
อืม ลูกพ่อฉันน้องผู้เสียลำนี่
ลูกหลานอยู่ในเรือนนี่แหละแต่ว่าแม่เพิ่นออกหน้าเกี่ยวข้าวเพิ่นก็เลยอยู่นำเด็กน้อย
อืม ปูนนี่ตัวได้ของเจ้า
ก็เรืออยู่
กองใด
นี่ก็นั่น
กองนี้
โดย
ของพุ่นของน้องแตวบ่
โดย
เออ มาไว้ตารางคือน้องน้ำฝนเนาะ น้องน้ำฝนนี่มีแต่ปูนเขียวปูนแดงเบิดแล้วเนาะ
บ่ได้มีปูนแดงมีแต่ปูนเขียว
อืม บัด พระเพิ่นเทคานนี่เพิ่นใช้ปูนยัง
เพิ่นว่าปูนเขียวก็ได้
ปูนเขียวก็ได้เนาะ
โดย
ตามตามเฮามี
โดย
ตามตามหลักกันก็ปูนเขียวนั่น มันสิเป็นปูนปูนสาบ
แม่น
ปูนสาบปูนนั่นโบก แต่ว่าเฮาบ่มีปูนแดงก็เอาปูนนี่เทก็ได้แต่มันสิแข็งช้ากว่าปูนเขียวอันปูนแดง
โดย
อืมอืม ตอนนี้ทางน้องน้ำฝนนี่รอท่าเบิ่งทางบ่ยาวเพิ่นมีหยังแล้วเพิ่นเจ้าสิดำเนินการเฮ็ดเองเลยพวกเราครัวนี่
โดย
อืมโดยโดย ดีแหละฝนเลยเนาะ อ๋อ ทางปุ่นเฮ็ดหยังบัดนี่
ตัดไม้
อ๋อ ต้นต้นไม้บ่นั่นน่ะ ต้นต้นดูมันบ่ อ๋อต้นดูแล้วบัดนี้
แม่น
อ๋อ แตกจ้ะ ลงทับตูบเราไปแห้งแล้วเนาะ บัดสิมือไผได้บ่ไล่บ่ อ่ะ ระวังเฮือน
บ่แม่น
หึสิมือไผ
บ่แม่นบ่เลย
โอ้บ่ไล่ยืนอยู่เนาะ
ทางนั้นก็น่าจะเป็นบ้านน้อยหรือว่าพ่อ
เอ อลงแล้วทั้งนั้น อ่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งสาวน้อยทั้งนี้ก่อน อืมสบายดีล่ะ สบายดีสบายดีเป็นบ่ ชื่ออะไรเจ้านะ
นางดวงใจ
ฮะ
นางดวงใจ
นางดวงใจ วะ
โดย
เอื้อยจะได้ชื่ออย่าง
นางไว
ฮะ
นางไว
ชื่อกับคน
นางไว้
นางไว้ เล่นไว้นี่บ่นาง ดวงใจนะนางไว้เด้ดวงใจนะผู้ผู้น้อยได้ชื่อยังน้องแกนะ
นางไม้
นางไม่ เออแต่ได้คือบ่โรงเรียนใช่ไหมนี่เจ้านะ หน้าเป็นยังผลคือเป็นตุ่ม
เป็นตุ่ม
อ๋อ นาง ดวงใจเหรอเมียนบ่ ลูกคนคนที่สองบ่คนนี้นะ
แม่น
คือบ่โรงเรียนใช่เพิ่นนะ
โอ้โหเพิ่นพักอยู่
อืม น่าไปโรงเรียนสิเอาเงินให้ซื้อขนมอยู่ปะ มือเท่าไหร่
บางทีช่วงนี้พอมีเงินแน่ให้คนละห้าพัน
คนละห้าพัน
เลย
อ่าช่วงบ่มีเด้
ช่วงบ่มีบางทีก็บ่ได้ให้บางทีก็ให้ คนละพัน
อ๋อซื้อขนมอยู่ใช้คือบ่ได้มีห้านขนม
มีอยู่ในบ้าน
เขาย่างชื่อในบ้านผู้
โดย
อ๋อ อืม เนาะไว้ละ ซื้อขนมอยู่ซอยเกาะ โอ้ กินฮักแตนเลยทั้งนี้เอ้ย <laughs> โอ้หายเนาะเห็นแม่กันเนาะ โอ้โอ้โอ้เอาขนมไปซื้อเอาเงินไปซื้อขนมแล้วนางเด้อแต่ก็บัตรนี่เงินป้าบ่มีช่ำบัตรนี่ ไปบัตรนี่ เดี๋ยวเงินให้เพิ่นไปซื้อขนม อืมอ่ะพ่อนะไว้ลูกเจ้าผู้ละอันใบเด้อเลยอันละไว้เพิ่นไปโรงเรียนไปตอนเช้า จ้องเลยมาได้ขอแล้วแม่เจ้าเด้อ <laughs> ไปไปไปโรงเรียนพี่ผู้น้อยมาแล้วบัดนี้ ไปโอเคซะน้องเอ้ยมิแต่ว่าเอ้ยขอจบคลิปก่อนเนาะ
โดย
โดยอ่ะสบายดีเนาะโดยอ่ะสบายดีล่ะ เออ อ่ะอ่ะประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะทางสบุนกะ หรือว่าแม่น้องพิงเนาะขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อระหว่างเพื่อนน้องน้ำฝนก็คือมาถามเนาะโดยที่เป็นจังใดกะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห่งใจทั้งน้องน้ำฝนตลอดมาตลอดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดี